ป้าแดง
หยุดนะ
ถึงกับตบไปที่ใบหน้าของหานรงค์โดยหารู้ไม่ว่านั่นคือพ่อของเขา
ศักดินา คือหงเหมราช หานลงค์
พุทธเจ้าค่ะ
เจ้าใช่ไหม
ใช่ไหม
เป็นคนสั่งสอนราชบุตรของข้าพเจ้าปานแดง เหตุใดกันเล่า ราชบุตรของข้าพเจ้า จึงมีนิสัยก้าวร้าวเช่นนี้
ผิดก็ผิดที่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอพระองค์ประทานอภัยให้กับราชโอรสเถิดพระราชโอรสยังเยาว์ชนะสานัก ไม่รู้พระราศีพระสา จึงเอาแต่ใจตัวเองจริงไหมแม่
ได้ บัดเพรานี้ ราชบุตรเป็นเช่นนี้ สืบไปภายภาคหน้า ถ้าหากเป็นเช่นนี้อีก ข้าเองจะฝากผีฝากไข้ให้กับใครได้ ราชบุตรปานแดง
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เชิญประทับ
พระเจ้าค่ะ
เจ้าจะเป็นอะไรก็ตาม ประทับให้มันดีๆ
อ๋อลืมตัวพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ ที่ก้าวกระหม่อมขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อในครั้งนี้ ก้าวกระหม่อมรู้สึกเบื่อหน่ายในพระราชวัง อยากจะทูลขอประพาสป่าสัก7 เพลาพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนราชบุตรปานแดง เสด็จพ่อเพิ่งเจอหน้าเจ้า เกือบ20 ปี เหตุใดกันเล่า ก็ช่างเถอะ เจ้าจะมีนิสัยเอาแต่ใจ เสด็จพ่อก็ไม่ว่า เจ้าคือเรื่องของเสด็จพ่อ แต่ การที่เจ้าจะออกไปประพาสป่า เจ้าไม่เคยออกไปไหนมาก่อน ถ้าหากเจ้าอยากจะออก เสด็จพ่อ ก็จะให้หานรงค์เป็นผู้ติดตามเจ้าไป
สมได้โปรด ก้าวกระหม่อมโตแล้ว ไม่ต้องมีใครตามก้าวกระหม่อมไปหรอกพระเจ้าค่ะ และยิ่งไอ้หานรงค์เนี่ยก้าวกระหม่อมไม่อยากจะให้มันตามไปเลย
หานรงค์
พุทธเจ้า
ฟังข้าพเจ้าศรีวิชัยให้ดี ราชบุตรปานแดงออกประพาสป่าครั้งครานี้ มาดว่าเลือดตก ยางออกถึงแมลงวันกินอิ่ม มึง หัวขาด
บัดซบ เวลากูจะเสด็จไปที่ไหน มึงต้องตามไปตลอด เหมือนเงาตามวัว วัวตาม พระบาทกู ยิ่งโตยิ่งแย่ ยิ่งแก่ยิ่งกวนตีน แก่ก็แก่ เก่าก็เก่า กินยังกักเก็บ มึงจำคำกูไว้ดีนะไอ้หานรงค์ จับสุนัข ขึ้นมานั่ง ตั้งบนแท่น
มึง
มึงอะไร
เปล่า
ก็ไม่แม้นบุญบาทราชสีห์
มึง
มึงอะไรวะ
เปล่า
สักกี่วันของมึงมี ก็กินขี้ ให้กูเห็น เยี่ยงสกุลไอ้หน้าสตีน
โอ๊ย โธ่
หยาดน้ำตาของผู้เป็นพ่อไหลล่วงลงดิน
ลูก
เมื่อลูกชายสายเลือดในอกทำกับตนเช่นนั้น
ขึ้นชื่อ ว่าพ่อ ขึ้นชื่อ ว่าแม่ ช่างยากแค่เรา รับกรรม เลี้ยงลูกยา ในตา ดำดำเช้า ยันค่ำแม่พร่ำดูแล พอลูกร้องไห้ ฉันคนตรงนะ ดูสิเบะแล้ว ฉันคนตรงนะแม่ พอลูกร้องไห้ พอใจจะขาด สายสวัสดทูลหัวพ่อ แม่ พอลูกหลอกจ้า แม่ช้าช้า แต่ หัวนมแม่ เป็นแผลงยังอุตส่าห์ให้กินลูกกัด เล่น แน่นหัวนมแม่ แส่แปรปรม ปวดนมแทบดิ้น ลูกปรารถนา จะให้กิน น้ำตาแม่ลิน บนเลือดในสวง
อนิจจานะสงสาร น้ำตาของหานอารมณ์นะ
คนตรงนะ ดูเรื่องพญากงพญาพาน ในตำนานเลียนลูกกักขะ อกตัญญู ขอโทษไม่ค่อยได้ยินเลยขอโทษนะแม่นะ แม่ ฉันคนตรงนะดูเถอะดูเถอะ ไอ้ลูกกักขะเจ๊ขำอะไรล่ะอย่างเงี้ย ไอ้ลูกกักขะ อกตัญญู มันทำผู้ บิดา ดู แต่มาอสวลาดถูกลูกพี่คาดขยี้ ดู ทอ ละพี ยังตามขยี้ทรพาโทต้นไม้ มันตายเพราะลูกแม่เอ๋ย ฉันคนตรงนะ นั่นแน่ ก็รักลูก แม่เอ๋ย คงถูกตำลาง
ต้นไม้ต้องมาตายเพราะลูกแม่เอ๋ยช่างถูกตำรา นั่นแหละครับชีวิตของหานรงค์ ฉากนี้รับชมบทบาทการแสดงจากนางเอกพลอยชัชนกพรหมชัยรับบทบาทเป็นจันเพ็ญ
ไมตรีจิต เป็นมิตรภาพน้องพลอยก้มกราบสวัสดี ฝากตัวกับท่านผู้ดู โปรดอุ้มชู น้องพลอย
กราบขอบพระคุณนะครับเครื่องดื่มที่มอบให้กับทีมงานมณฑลสิทธิ์หอมหวนนะครับ ฝากไปด้วยครับหลานสาวคนโปรดของพ่อแจ้วสาริกา
ไหวตาแก้วสาลิกา ยายบุษบาหนูอาชูเลียง
หลานรักของคุณพ่อมณฑลสิทธิ์หอมหวน
ปู่มนทุล จากลา พลอยยังมียา สุปราณี
หลานคนโปรดของคุณย่าสุปานีสิทธิ์หอมหวน
ยานั่งเฝ้าอยู่หลังโลงเลย
โอ้ยบรรพบุรุษ เยอะจริงๆ
ตั้งมโนยแน่วแน่ ลูกหลานพ่อแก่พ่อปู่ฤาษี
แก้วตาดวงใจของคุณป้าบุษบา
จะรักษาศาสตร์นาฏศิลป์ไม่ให้ใครมีนาฏดนตรี
ฝากไปด้วยนะครับ นางเอกพลอยชัชนกศิลปินผู้มาด้วยความสามารถ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามแม่คอยไต่ถามรักนะ FC
ขอบพระคุณ FC ของน้องพลอยด้วย
ท่านช่วยเชียร์ช่วยสร้างกระแส ท่านช่วยตีแผ่ผลงานหนูนี้
ลูกหลานของแม่ชาวเสาธงนอกหลานสาวของพ่อแก้วสาริกา
ขอพรพระชนะโมมานโพยพยาแพ้วผ่านทุกท่านที่นี้ น้องพลอยขออวยพรชัย ให้ทุกท่าน หญิงชายเป็นมหา เศรษฐี
นี่คือจันเพ็ญ ลูกสาวคนเล็กของหานรงค์
สุดแสน ชื่นชม ยามเช้า ชีวิตของสาว สดใส เป็นเธอ ยอดเธอผู้ใหญ่ เหมือน เทพไทย อุปถัมภ์ ชีวิตจะดี มีคุณค่า เชื่อ ฟังวาจา คำสอน ไม่ ให้ ใคร ขอดคน ทำตามคำสอน คำสั่ง ไม่ว่ มเดินตามจังหวะ ของ ลักษณะ ผู้นำ
รับชมบทบาทการแสดงจากนางเอกพลอยชัชนกพรหมชัยรับบทบาทเป็นจันเพ็ญลูกสาวของหานรงค์
แล้ว
โดยที่เขาหารู้ไม่ว่าเขานั้นมีน้องชายอยู่หนึ่งคนนั่นคือเจ้าปานแดง
ฉันจันเพ็ญคนนี้เนี่ยนะตั้งแต่เติบโตขึ้นมาก็อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในรั้วที่พ่อหานรงค์เนี่ย สั่งเอาไว้ พ่อเข้าไปรับราชการในเมือง ตั้งแต่พ่อเข้าไปรับราชการในเมืองเนี่ยพ่อก็สั่งห้ามให้ฉันจันเพ็ญออกไปเที่ยวข้างนอกอย่างเด็ดขาดเลยก่อนที่พ่อจะออกไปเนี่ยนะพ่อสั่งเอาไว้ด้วยว่าถ้าเห็นฉันในเมืองเนี่ยพ่อจะเคี่ยนให้หลังลายเลยแต่ ฉันก็ปีนี้ก็โตเป็นสาวแล้วอยากจะออกไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆไปดูของสวยๆงามๆเหมือนลูกสาวบ้านอื่นเขาบ้างในวันนี้พ่อก็เข้าเมืองพ่อไม่อยู่บ้านแล้วแล้วก็คงจะอีกนานที่พ่อจะกลับบ้านฉันจะหนีพ่อไปเที่ยวในเมืองรีบไปแล้วก็รีบกลับถ้าพ่อกลับมาแล้วดันไม่เจอฉันเนี่ยต้องโดนเคี่ยนหลังลายอย่างที่พ่อว่าจริงๆด้วยว่าแล้วก็รีบไปดีกว่า ว่าธาตุฝัน ดังจันทร์กระจ่างเมฆหมอกบางบางพรายพรางแพรวพรายชายชาติที่คาดไว้ รักจริงไม่นายในอุดม เกิดเป็นหญิงตรม ช้ำใจเหลือคม สมฤดี รีบไปจะดีกว่า
เป็นเวลาเดียวที่ราชบุตรปานแดงนั้นเสด็จประพาสป่า เพื่อคลายความกับกุ้มของตน
นั่งเฉยๆนะอย่าลุกไปไหนนะ ปานแดงสั่ง
โอ๊ย รีบกลับบ้านดีกว่าเนี่ย ไม่รู้ว่าพ่อจะเห็น
สองพี่น้องได้เจอกัน
ขอโทษนะจ๊ะพ่อคุณ คือพอดีว่าฉันคนนี้รีบช่วยหลีกทางให้ฉันหน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยว เชิญ
อะไรกันเนี่ย
มึงจะไปไหนไม่ได้ มึงเป็นของที่สวยๆงามๆ
อะไรกันเนี่ยพ่อคุณ
กูชอบ
เพิ่งเจอกันครั้งแรกทำไมพูดจาแบบนี้ถอนคำพูดแล้วก็หลีกทางไปซะ
อ้าว เขาบอกว่าหวานเนี่ยเป็นลมขมเป็นยา คำพูดหวานๆเนี่ยเดี๋ยวนานๆเนี่ยก็ขม แต่พูดอย่างเงี้ยนานๆไปเดี๋ยวก็หวาน จะลองชิมไหมจ๊ะ
ไม่อยากลอง เอาหน้ากลับไปด้วยถอยกลับไปด้วยอย่าหลีกทาง ช่วยหลีกทางด้วย
จะหลีกไปไหน ว่าสวยจริงว่าสวยจริงว่าสวยจริงว่าพา
นี่ จะทำอะไรเนี่ย เร็ว
หาติก
นี่
หัวใจละลิก
กลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เต้นละลัว
น่าเกลียดจริงๆเลย
ชวนไปเล่นเมียผัวกันในพุ่ม บอกกับนางเอกอย่าทำสิ่งเอ็ด
อะไร
มาให้พี่เด็ดลังดุมลังดุม
น่าเกลียดจริงๆเลย บอกให้กลับไปไงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
คนมันชอบ
ตายแล้ว
จะให้กลับไปไหน
ฟังว่าจาสาธุมากระดก เล่นเนยนี่ ฟังคำพูดเปิดเผย ที่พี่ ได้เอ่ยพูดสม พี่พอระดก มาเปลี่ยนใส่ได้ ไม่เห็นไม่ทัน ประทุมช่วยด้วย
ด้วยความกะขะของราชบุตรปานแดง
โอ๊ย ตายแล้ว ช่วยด้วย
เมื่อเจอหญิงสาวจันเพ็ญ
ช่วยด้วยใครก็ช่วยฉันด้วย
หมายที่จะฉุดปล้ำนำมาทำเป็นเมีย จึงไล่ปลุกปั้มจันเพ็ญนั้นมา
ชอบไหม ชอบไหมชอบผมมือดิ
เป็นเวลาเดียวนั้นที่หานรงค์ก็ติดตามอารักขาราชบุตรปานแดง
พ่อจ๋า พ่อ ไหนพ่อช่วยฉันด้วย พ่อ พ่อจ๋า
และแล้ว หานรงค์ก็มาขวางเอาไว้ให้ สร้างความโกรธกริ้วให้กับปานแดงเป็นอย่างหนัก